หนูดีมันด้วยจ้า
พี่ดี ตรงนี้เนี่ยมีแกะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เราอะไปให้อาหารแกะกันดีกว่า ไปถ้าอย่างนั้นนี่ นี่มันมีมีอาหารแกะด้วยนะเนี่ย
มีหลายอย่าง
แกะมันกินแครอทด้วยอะถ้าอย่างนั้นน่ะ เราไปให้อาหารแกะกันเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรพวกเธอเป็นอะไรมา
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ร้องไห้ด้วย เกิดอะไรขึ้น
มีหมาป่ามากินแกะ
มัน มีหมาป่ามากินแกะ
มีหมาป่ามากินแกะพวกเธอหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ฉันน่ะเลี้ยงแกะอยู่ตรงนู้นน่ะ
เฮ้ย ตรงนู้นเหรอ
ใช่ตรงทุ่งหญ้าตรงนั้นน่ะแล้วอยู่ๆอ่ะมันก็มีหมาป่ามากินแกะของโมฉันจนหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ดี เอายังไงดีอะ
พวกเธอไปช่วยฉันหน่อยได้ไหมไปไล่หมาป่าช่วยกัน
โอ้ เหรอ โอ๊ย
ใช่
ไปดี ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราไปช่วยเขาหน่อยดีไหม
อุ้ยมีเด็กคนนี้ด้วยท่าทางแข็งแรงมากเลยอ่ะ
ใช่ แข็งแรงมาก
ไปช่วยไล่หมาป่าหน่อยได้ไหมครับ
ไป ขุนเขาไปช่วยเขาไล่หมาป่าหน่อย ไปไปไปว่าแต่อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
ตามตามมาทางนี้ตามมาทางนี้ ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้
เฮ้ย
มามาเข้ามาเข้ามาตามมาตามมาตามมา
ตรงไหนล่ะเนี่ย แกะอยู่ไหนเนี่ย ตามมานานแล้วเนี่ย ยังไม่เห็นแกะสักตัวเลย
นุ่นไง
ไหน
นุ่นไง โอ้ยตลกตลก
เอ้า นี่ไง แกะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตลก แกะใช่ก็แกะไง
เอ้า แล้วไหนบอกว่า แกะอ่ะ มันโดนหมาป่ากินไปแล้วไงหนู
ก็โกหกเล่นไง
อุ้ย อุ้ยดูหน้าสิดูหน้าสิอุ้ยเขาเชื่อเราด้วยอ่ะอุ้ย
อุ๊ย
ตลกอ่ะ
ทีหลังนะ ถ้าเป็นคนชอบโกหกแบบนี้
อุ้ย
ทีหลังจะไม่ช่วยหนูแล้วนะ
อุ้ย ทำไมเขาเชื่อเราง่ายจังเลยอ่ะล้อเล่นไม่โอ้โห ซีเรียสไปได้ล้อเล่น
หุยฉันไปทำงานต่อดีกว่า ทีหลังอ่ะ ถ้าพูดอะไรอีกอ่ะ จะไม่มีใครเชื่อนะเนี่ย
ใช่
ป่าพี่ดีไปทำงานเราดีกว่าหุยอะไรก็ไม่รู้ ดูสิ เป็นเด็กเลี้ยงแกะชอบโกหกนะเนี่ยเฮ้ยดูถ้ามาอีกนะ เราอ่ะ ไม่ต้องช่วยเลยนะพี่ดี
โอเค
น้องไนล์เบื่อไหม
บัว
เบื่อเนาะเลี้ยงแกะเนี่ยมันก็ดีอยู่นะแต่ว่าป๊าป๊าว่ามันไม่มีอะไรทำอ่ะเลี้ยงตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะนอนท่านี้ก็แล้ว ท่านี้ก็แล้ว มันยังไม่ค่ำเลยน้องไนล์เราหาอะไรสนุกสนุกทำดีไหม
ดีอ่ะ
ทำอะไรดีอ่ะ
โกหก
โกหกอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันจะดีเหรอ
ก็ดีสิ
เฮ้ยป๊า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 ว่าสงสารเขานะถ้าเกิดว่าเราไปหลอกเขามา
ไม่
สงสารเขาว่า
จะสงสารทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่โกรธหรอกมั้ง
ใช่ไหมเออถ้างั้นน่ะเราไปหลอกเขาอีกดีกว่าป่ะ <laughs> สนุกดีป่ะ
โอ้โหหลังจากเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็มานั่งชิงช้าบรรยากาศดีมากเลยอ่ะพี่ดี
ใช
ใช่ไห่มลมเย็นๆโอ้โหสบายมากเลยอ่ะเป็นไงคุณเขาสบายไหม
จะไปมา
สบายมากเลยอ่ะ
ถ้าจะหอดอีกรอบนึงจะไม่ไปช่วยแล้ว
เหรอโอ้โหขุนเขาก็บ่นอะไรก็ไม่เฮ้ยเหมือนใครมาอีกแล้วว่ะ
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรอีก
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยหมาป่ามากินแกะหมดแล้วว่ะช่วยหน่อยเร็ว
เฮ้ย
ช่วยหน่อย
โอ้ยฉันไม่ไปหรอก
นี่ว่างว่างอยู่นี่โอ้ย
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวก็มาหลอกเหมือนเดิม
โอ้ยมัน
ใช
โอ้ย่ น้องไนล์เขากลัวเราหลอกเราทำยังไงดีอะร้องไห้เร็วร้องไห้ร้องไห้ นั่นเห็นไหม ไม่ได้หลอกเลยร้องไห้เนี่ย
อุ้ย ร้องไห้จริงๆด้วยพี่ดี
ใช่
ร้องใหญ่เลย
อืม
อุ้ยก้มหน้าก้มตาร้องอย่างเดียวเลยอะ
มันมัน รอบนี้มาตัวใหญ่มากเลยอะหมาป่า
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยดีเราลองเชื่อเขาอีกสักครั้งหน่อยดีไหม
รอบสุดท้ายแล้วนะ
เขาก็น่าสงสารนะเพราะว่าเด็กคนนี้ร้องไห้ใหญ่เลย
ใช่ ใช่
ร้องไม่หยุดเลยอ่ะพี่ดีดูสิน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ใช่ รีบ รีบไปกันเถอะเดี๋ยวมันจะกินหมาป่าฉันหมดแล้ว
รีบไป ไปไปเราไปช่วยเขาหน่อย
เดี๋ยวแกะ เดี๋ยวแกะมันจะกินหมาป่าฉันหมดเลย
เอาเอาไปไปไป
ไม่ใช่สิหมาป่ามันจะกินแกะทำไมเธอไม่ช่วยฉันเลยมาเร็ว
ฮะ อุ้ยไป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 ช่วยเขาหน่อยเฮ้ย แล้วอยู่ไหนเนี่ยหมาป่าเธอเนี่ยอุ้ยแกะเธอเนี่ยอยู่ไหน
มามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เนี่ยเหลือแค่แกะแค่ตัวเดียวแล้ว
เฮ้ยโอ้สงสัยอ่ะสงสัยมันกินแกะเราไปหมดแล้วพี่ไนล์
เหลือแค่ตัวเดียวเหรอ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเองฮะ
เอ้านั่นไง แกะเต็มไปหมดเลย
อะแกะใครอ่ะ อะนั่นมันแกะเรานี่นา
อย่าบอกนะว่าพวกเธอเนี่ยโกหกอีก
อุ้ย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 โมโหโมโห โมโหอีกแล้ว
เธอโกหกอีกแล้วใช่ไหมนาย ใช่แล้วพี่ดีเขาโกหกเราอีกแล้วดูสิแกะเขาอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยเอายังไงดีอ่ะพี่ดีตอนนี้อ่ะเราโดนเขาโกหกมาสองรอบแล้วนะพี่ดี
เราไม่ต้องไปแล้วอีกรอบหนึ่ง
ให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่งเหรอหรือว่ายังไง
เราไม่ ไม่ใช่แบบเราไม่ต้องไปแล้วถ้าเขามาอีก
โอเคถ้าอย่างนั้นถ้าพวกเธอโกหกอีกรอบหนึ่งนะพวกฉันน่ะจะไม่ช่วยพวกเธอเลย
อุ้ย
จริงๆเนี่ย
อุ้ย
เป็นเด็กเป็นเล็กหัดโกหกแบบนี้ไม่ดีเลยนะเนี่ย
ทำไมเวลาเขาโมโหแล้วอ่ะมันตลกจังเลยพี่ไนล์ <laughs> ตลกอ่ะ ถ้าไปโมโหไม่ได้
โอ้มันเป็นอะไรเนี่ย
ไปไป พี่ไนล์พี่ไนล์เราไปเลี้ยงแกะกันต่อดีกว่าไปไปบ๊ายบายเจอกันใหม่นะเจอกันใหม่เจอกันใหม่
ไปเราขึ้นมาอยู่บนบ้านเราดีกว่าหุยอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูสิสองคนนั้นน่ะ ชอบโกหกอยู่เรื่อยเลย
ใช่
โกหกตลอดเลย
หนูว่าถ้าเราว่างๆเนี่ยเราควรหาเวลามาตัดต้นไม้เราบ้างนะ
อุ้ยใช่อยู่ต้นไม้อ่ะมันใหญ่กว่าบ้านเราอีกเนี่ยโอ้โห
ป้าป้าสะอาดบ้านด้วย
ทำความสะอาดบ้านด้วยเหรอ
เรามาทำงานเลี้ยงแกะของเรากันเถอะป่ะมา นี่โอ้โห
โอ้
แกก็
ว้าย
อุ้ยแกะเต็มไปหมดเลย อุ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยน่ากินมากเลยอ่ะไปกินดีกว่า
เฮ้ย น้องไนล์น้องไนล์น้องไนล์ตื่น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 เฮ้ยไม่ยอมตื่นเลยอ่ะ เราอ่ะได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรอ่ะ กำลังกินแกะเราอยู่ทำไมแกะเรามันร้องเสียงดัง
นอนก่อนแป๊บนึง
หุยนอนก่อนเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หมาป่ากำลังกินแกะของเรา
ฮะ จริงเหรอป๊าป๊า
ตื่นแล้วเหรอเนี่ยน้องไนล์ดูสิดูดูดู
เฮ้ย
เฮ้ยน้องไนล์ทำยังไงดีหมาป่ามันกินแกะของเราวะวะทำไงดี
ไปบอกเขาให้ช่วยไหม
เฮ้ยเขาจะมาไหมล่ะเราไปหลอกเขาไว้ตั้งเยอะ
เผื่ออาจจะมา
เฮ้ยไปไปรีบไปดีกว่าอุ้ยดูสิมันกินแกะเราใหญ่เลยอะ
โอ้โหพี่ดีทำงานปลูกผักเก็บผักเลี้ยงสัตว์เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วพี่ดี
ใช่
โอ้โหวันนี้วันนี้เราได้พักผ่อนเร็วเลยอ่ะโอ้โหสบายไหมสบายอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอีกแล้วอ่ะ
นี่ไง คนอยู่นี่ไงอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรอีกอะไรอีก
ช่วยด้วย หมาป่าหมาป่ามันมากินแกะของเราหมดแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่ไป ไม่ไปไม่เชื่อไม่เชื่ออย่ามาโกหกอีก
อุ้ย ไม่ได้โกงไม่ได้ตัวโหดเลยตัวเท่าเดิม
เออ โกหกไม่ใช่ตัวหด
อ๋อ เหรอโอ้ย
เออ
เร็วๆเข้าเถอะคราวนี้อ่ะไม่ได้หลอกแล้วคราวนี้เรื่องจริง หมาป่ามาจริงๆ
แล้วเมื่อกี้ก็พูดแบบนี้
ใช่
โอ้ย
เมื่อกี้ก็พูดแบบนี้ใช่ไหมคุณเขา
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่องไม่เชื่อง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อง
อุ้ยทำยังไงดี
ใช่ไหมพี่ดี ไม่เชื่อง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลย
ทำยังไงดีโอ้ย
หุยอย่ามาร้องไห้อย่ามาบีบน้ำตาเลยนะ
โอ้ย
เฮ้ยบีบน้ำตาอีกเฮ้ยเชื่อไหมเนี่ยบีบน้ำตาเชื่อไหม
โอ้ย คราวนี้ รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วได้โปรดได้โปรดไปช่วยหน่อยนั่นเ
ไม่เชื่อ
ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
สียงแกร้องใหญ่เลย โอ้ย
ไม่เชื่อพวกเราไม่ไปหรอกเนี่ยพวกเราเพิ่งเก็บผักปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเพิ่งเสร็จเหนื่อยอยากจะพักผ่อนแล้วไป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 
โอ้
พวกเธอ
เฮ้ย
ไป
ไปเลย
เออ
ไปเลยไป
ไปไป ไปเลย
ไปสิอย่ามาร้องไห้อย่ามาร้องไห้แถวนี้ไป
ไป ไปเลย
ไปเลย
ไป ไปเลย
ไป ไป
เด็กเลี้ยงแกะไปเลย
น้องไนล์ ไม่มีใครเชื่อเราเลยอ่ะ
ไปเลยไป ไป
ไป
ไปสิไปไป
บอกให้ไป
ไป ไป เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ยชอบโกหกเนี่ยรอบนี้อ่ะเราจะไม่เชื่อเด็ดขาดเลยคนอะไรโกหกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ครั้งที่สามก็มีมาโกหกอีก
ใช่ พวกเราก็ไม่เชื่อ
ใช่ไม่เชื่อหรอก
เฮ้ย น้องไนล์ ไม่มีใครเชื่อเราเลยอ่ะน้องไนล์ แกะเราอ่ะโดนหมาป่ากินจนหมดเลยเพราะว่าเราอ่ะไปหลอกคนอื่นไม่เยอะ ตอนที่เราเกิดเรื่องเดือดร้อนอ่ะก็เลยไม่มีใครเชื่อเราไงน้องไนล์ <laughs> ไม่เป็นไรนะไปะ งั้นเราอ่ะกลับไปที่ฝูงแกะเราอีกทีนึงดีกว่าเผื่อว่าเราจะช่วยอะไรแกะเราได้ปะน้องไนล์ เฮ้ยน้องไนล์ แกะเราหายไปหมดแล้วเหลือแต่ทุ่งหญ้าว่างเปล่าเลยน้องไนล์ แกะมันกินหมาป่าเราไปหมดแล้ว
หมาป่ามันกินแกะหรือเปล่าคุณ สรุปแล้ว หนังเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าเป็นเด็กโกหกนะทุกคน
ใช
ถ้าเป็นเด็กโกหกแล้วจะเป็นยังไงครับน้องไนล์
่ ก็จะ
ไม่มีใครเชื่อใช่ไหมครับ
ใช
แต่คลิป่นี้เป็นการแสดงนะครับแกยังอยู่
ใช่ แกะยังอยู่นะทุกคน
ใช่แล้วคลิปนี้เป็นแค่การแสดงนะนี่แกะพวกเรายังอยู่นะแกน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
ใช่แล้วโอ้โหเราต้องขอบคุณสถานที่สวยๆชิปวิวด้วยนะจังหวัดอุบลนะใช่ไหมดูดิ เขาบริการดีมากเลยนะป๋าเขาสามารถให้เราเดินไปดูทุกที่เข้าได้ทุกทุกซุ้มเลยตั้งแต่กระต่ายนกแล้วก็อะไรพี่ดี
กระต่ายสามารถนำมาใส่เป็นแก้วได้ด้วยนะทุกคน
ใช่จับได้ด้วยถ่ายรูปได้ด้วยอุ้มได้ด้วยนะเนี่ยถ้าใครอุ้มได้นะสำหรับคลิปนี้เด็กๆก็อย่าเป็นเด็กโกหกกันนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
อ่า
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์
เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
แล้วก็ช่องโอ้นายแล้วก็ช่อง
ขุนเขาทีวีแล้วก็หนูดีเกมเมอร์ด้วยนะคะ
ช่อง หนูดีเกมเมอร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ